คุณเคยได้ยินไหมกับอาคารที่มีเงาคนเดินสวนคุณในภาพถ่าย คุณเคยรู้สึกไหมว่าในความสูงระดับ สองร้อยสี่สิบ เมตร กลับมีบางอย่างกำลังจ้องมองอยู่จากในความมืด นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าเล่น ๆ แต่คือตำนานต้องสาปของ Sunshine หกสิบ อาคารที่สร้างบนพื้นที่คุมขังอาชญากรสงคราม และสถานที่ประหารชีวิต กดอ่านต่อแล้วคุณจะได้รู้ว่าคำสาปไม่ได้หายไป แต่มันยังคงมีชีวิตอยู่ ถ้าอยากรู้ว่าความจริงที่ซ่อนอยู่มีอะไรบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องลี้ลับสุดสะพรึงของเรา
ตำนาน Sunshine หกสิบ อาคารสูงใจกลางโตเกียวที่ถูกเล่าขานว่า ต้องสาป อาคาร Sunshine หกสิบ เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของเขตอิเคบุคุโระ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น นอกจากเป็นสถานที่ช้อปปิ้งและท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมแล้ว มันยังมีชื่อเสียงอีกด้านหนึ่งที่ชวนขนลุก นั่นคือ ตำนานคำสาปที่รายล้อมอาคารแห่งนี้ และยังเล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบัน ประวัติความเป็นมาและข้อมูลเชิงสถาปัตยกรรม Sunshine หกสิบ เปิดใช้งานเมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นับเป็นอาคารสูงที่สุดในเอเชียณขณะนั้น ด้วยความสูง สองร้อยสี่สิบ เมตร จำนวน หกสิบ ชั้นตามชื่อของอาคาร นอกจากจุดชมวิวบนชั้นสูงสุดแล้ว อาคารยังประกอบไปด้วยสำนักงาน ร้านค้า โรงแรม และสถานบันเทิงต่างๆ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Sunshine City ที่มีขนาดใหญ่และมีความทันสมัยมากสำหรับยุคนั้น สถาปัตยกรรมของ Sunshine หกสิบ โดดเด่นทั้งด้านความสูงและความล้ำยุค โดยเฉพาะระบบโครงสร้างที่ถูกออกแบบให้ทนแรงลมแรง และแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับอาคารสูงในญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในอาคารยุคแรก ๆ ของญี่ปุ่น ที่นำเทคโนโลยีระบบตรวจจับแผ่นดินไหว และระบบดับเพลิงขั้นสูงมาใช้ โครงการ Sunshine City ไม่ได้มีเฉพาะ Sunshine หกสิบ เท่านั้น แต่ยังคงรวมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่น Sunshine Aquarium พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่อยู่บนยอดตึก นัมจาทาวสวนสนุกในร่ม Sky Circus Sunshine หกสิบ Observatory จุดชมวิวที่ให้มุมมอง สามร้อยหกสิบ องศาของโตเกียว อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะมีความทันสมัยเพียงใด ก็ไม่อาจลบเลือนอดีตอันน่าสะพรึงของสถานที่แห่งนี้ได้ ดินแดนแห่งเงา อดีตเรือนจำสุงาโมะ สถานที่ที่ Sunshine หกสิบ ตั้งอยู่ในปัจจุบัน เดิมเคยเป็นที่ตั้งของเรือนจำสุงาโมะ ซึ่งก่อตั้งในช่วงสมัยเมจิในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง และหลังจากนั้น เรือนจำแห่งนี้ถูกใช้ควบคุมตัวอาชญากรสงครามญี่ปุ่น และเป็นสถานที่ประหารชีวิตระดับสูง เช่น โทโจฮิเดกิ นายกรัฐมนตรีสมัยสงคราม มีการประหารชีวิตด้วยการแขวนคอเกิดขึ้นจริงในบริเวณนี้ ซึ่งทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อยเชื่อว่า พื้นที่ตรงนี้มีวิญญาณของผู้ตาย หรือพลังงานด้านลบสะสมอยู่ อันเป็นรากฐานของตำนานคำสาปในภายหลัง แม้ในปัจจุบัน เรือนจำสุงาโมะถูกทำลายไปหมดแล้ว แต่ยังคงมีการติดตั้งป้ายไว้อาลัยในบริเวณใกล้เคียง และบางคนยังเดินทางเพื่อมาระลึกถึงประวัติศาสตร์ของสถานที่แห่งนี้
คำสาปจากอดีตสู่ปัจจุบัน เหตุการณ์ที่ถูกเล่าขาน หลังจากการเปิดใช้งาน Sunshine หกสิบ เพียงไม่นาน ก็มีข่าวเกี่ยวกับความไม่ปกติเกิดขึ้นในตัวอาคาร ทำให้เกิดการโยงไปสู่คำว่าคำสาปจากเรือนจำ การฆ่าตัวตายและการล้มป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุ มีรายงานว่ามีพวกคนบางส่วน ตัดสินใจกระโดดตึกจาก Sunshine หกสิบ ฆ่าตัวตาย โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคฟองสบู่เศรษฐกิจแล้ว หลายคนประสบปัญหาทางการเงินและจิตใจ ข่าวพวกนี้ยิ่งทำให้ตำนานคำสาปถูกพูดถึงมากขึ้น นอกจากนี้มีพนักงานบริษัทบางรายที่เล่าผ่านโพสต์ในอินเทอร์เน็ตว่า เคยได้ยินเสียงคนเดินในตอนกลางคืน ทั้งที่ในชั้นนั้นไม่มีคนอยู่ หรือพนักงานทำงานในออฟฟิศก็มีอาการล้มป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุ หลังเข้ามาทำงานที่นี่ รายงานการพบเงาและเสียงแปลกประหลาด มีคนเล่าว่ามีบางช่วงเวลาในอาคารที่ถ่ายภาพแล้วพบเงาคนโผล่มาในภาพ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ โดยเฉพาะในจุดชมวิวหรือห้องโถงบางมุม นอกจากนี้ยังมีเสียงแปลกประหลาด เช่นเสียงลากเท้า เสียงเคาะกำแพง ทั้งในเวลากลางคืนที่ควรจะเงียบสนิท บางเรื่องเล่าถากถางและพยายามพิสูจน์ว่าคือเสียงท่อหรือเสียงเครื่องจักร ทว่าไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อแบบนั้น อิทธิพลในวัฒนธรรมป๊อป ด้วยความหลอนและประวัติที่น่าสนใจ Sunshine หกสิบ ถูกนำไปเป็นฉากหรือแรงบันดาลใจในสื่อบันเทิงหลายชนิด เช่น ละครญี่ปุ่นแนวอาถรรพ์ มังงะและเกมแนวสืบสวนหรือสยองขวัญ มีแม้แต่เรื่องเล่าในเว็บไซต์บอร์ดของญี่ปุ่น ที่เล่าประสบการณ์เจอผีจากผู้ที่ทำงานในอาคารนี้ Sunshine หกสิบ จึงไม่ใช่แค่แลนด์มาร์ค แต่ยังเป็น Urban Legend ของญี่ปุ่น ที่อยู่ในความรู้สึกและความเชื่อของคนทั่วโลก ความจริง versus ความเชื่อ
ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องเล่ามากมาย แต่ทางผู้ดูแลอาคารและนักประวัติศาสตร์จำนวนมาก เชื่อว่าคำสาปเป็นเพียงความเชื่อที่เกิดจากการผสมระหว่างอดีตที่น่าหวาดหวั่นและจินตนาการของผู้คน ลบด้วยบรรยากาศของตึกที่สูงและเงียบในบางช่วงเวลา อย่างไรก็ตาม ในสังคมญี่ปุ่น ซึ่งให้ความสำคัญกับจิตวิญญาณและพลังงานจากสถานที่ ตำนานเหล่านี้ก็ยังคงมีอิทธิพลอยู่ และอาจยังคงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ Sunshine หกสิบ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนใคร
และนี่คือจุดสิ้นสุดของการเดินทาง แต่ไม่ใช่จุดจบของคำสาป ตอนนี้คุณได้รู้แล้วว่า อาคารสูงระฟ้าแห่งโตเกียวนี้ ไม่ได้มีแค่ท้องฟ้าสีฟ้าและวิวสวยๆซ่อนอยู่ แต่ยังมีเงาอดีตที่โบกมือเรียกให้ผู้คนเข้าไปค้นหา คุณคิดว่าเสียงกระซิบในภาพถ่ายนั้นเป็นเพียงลมพัด หรือเงาดำที่โผล่ตรงมุมตึกนั้นเป็นเพียงภาพหลอนจากแสงไฟ หรือมันอาจเป็นบางสิ่งที่ยังไม่ยอมไปไหน เราจะบอกคุณแค่ว่า ตำนานยังคงดำรงอยู่อย่างเงียบงัน รอคอยคนที่กล้าจะเข้ามาค้นหาความจริงต่อไป ถ้าคุณอยากรู้มากกว่านี้ กดติดตามเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดตำนานสยองครั้งต่อไป กดไลค์ถ้าคุณสัมผัสได้ถึงขนลุกซู่ที่แผ่ซ่าน กดแชร์ให้เพื่อนของคุณ ถ้าคุณกล้าพอจะส่งต่อความลับนี้ เพราะคุณอาจจะไม่รู้เลยว่า เงาที่ซ่อนอยู่อาจตามคุณกลับไป แล้วเจอกันใหม่ ถ้าคุณยังรอดกลับมา